สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับก็สองแนวทางนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เอาผลมาให้ดูนะครับก็รับชมคลิปใหม่เลยนะครับแนวทางใหม่เลยนะครับ ก็อัดคลิปดึกนะครับวันนี้รีบ เพิ่งเสร็จงาน ก็มาดูนิเคเลยนะครับก็แนวทางนะครับก็ เมื่อวานของเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่เนาะก็เข้า vip อย่างเดียวเนาะวิ่งลูดนะครับสำหรับแนวทาง ครับ ครับก็สองแนวทางนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็จากศูนย์ถึงเก้านะครับก็คัดเลยแค่สองตัว ที่มีโอกาสมากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม รับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่สิบห้านะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับนิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับสองแนวทาง เรามาดูนิเคเช้า vip นะครับ นิเคเช้า vip ก็วันนี้ ชุดบิน ได้เลข สี่เจ็ดสองแปดเก้านะครับ สี่เจ็ด สอง แปด เก้า นี่คือชุดวินนะครับ เรามาดูเลขเด่น นะครับเลขเด่น วันนี้ก็ตัวข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ เลขสี่ กับเลขเจ็ด ครับเลขสี่กับเลขเจ็ด วันนี้คำนวณยากมากเลยตัวเลขนะครับเพราะว่ามัน ออกศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ข้างล่างก็ศูนย์ วันนี้ ผมจับเลยเนาะก็เน้นในที่ ครับผมเน้นในที่เลขสี่นะครับก็จะจับที่ สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้านะครับสามชุด สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า นะครับสี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า วันนี้ผมชอบ ติดเลขสองนะครับติดเลขสองก็ ให้ระวัง อีกตัวหนึ่งนะครับ เลขเด่นอีกตัวเนาะสี่ สองวันนี้ผมเน้นที่สี่ เลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด สี่ เอ เจ็ด สอง นะครับจะเป็นเจ็ด สอง ส่วนสามตัวผมจับที่ เก้า สี่ สอง นะครับเก้า สี่ สอง แล้วก็ สี่ เจ็ด สอง นะครับสองชุดนะครับ หากท่านใดไม่ชอบที่ผมจับเลขสี่เนาะสี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้านะครับ เกิดเน้นที่สี่ ส่วนตัวที่ผมชอบผมชอบสี่ สองกับเจ็ด สองนะครับท่านก็จับเพิ่มเติมได้ถ้าฉันชอบเลขเจ็ดนะครับจะเป็นเจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับเจ็ด แปด เจ็ด เก้าที่ผมยังไม่ได้จับแล้วก็ตัวประกบสอง แปด สอง เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเค บ่าย vip นะครับ นิเคบ่าย vip วันนี้ นะครับชุดวิน ห้าสี่เจ็ดแปดเก้า นะครับ ห้าสี่ เจ็ด แปดเก้า สำหรับชุดวินนะครับ เลขเด่น ก็ตัวข้างหน้าเลยนะครับห้ากับสี่นะครับแนวทางของผมนะครับ จะเอาเลขเด่นไว้ข้างหน้านะครับส่วนสามตัวหลังก็คือตัวประกบนะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในการจับแนวทาง แล้วก็มองเห็นชัดเจนนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ วันนี้เน้นให้ที่เลขห้าตัวเดิมนะครับ หวานก็เข้าเนาะเข้าห้าห้าเนาะวันนี้ ก็ได้เลขห้ากับสี่นะครับสี่ชนกันสองตัวนะครับไม่รู้ว่าอันไหนจะมาก่อนนะครับ แต่ผมจับนิเคเช้านะครับสี่เน้นที่สี่ ส่วนบ่ายผมเน้นห้านะครับ ก็จับที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า นะครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี้ผมชอบที่ห้าเก้า นะครับห้าเก้าชอบชุดนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขเด่นอีกตัวนะครับคือสี่เก้า รวมแล้วก็เป็นสองชุด สำหรับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับคือห้าสี่ ส่วนตัวนี้ก็สี่เจ็ด กับเลขเด่นมาด้วยกัน ครับเรามาดูสามตัวสามตัวผมจับให้สองชุดนะครับก็จับที่ สามเก้า ห้าหรือสามห้าเก้า สลับกันได้กลับกันได้นะครับ แล้วก็สี่ ห้าเก้า กับสองชุดนะครับสามตัว หรือท่านใดจะเพิ่มเติมนะครับให้จับในชุดวินนะครับซึ่งตัวที่ผมไม่ได้จับเลขสี่ก็คือสี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วเลขเด่นมาด้วยกันคือเจ็ด แปด เจ็ด เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับแนวทางนิเคเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับ หยิบจับตัวไหนนะครับไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ